มาสรุปบูธ Yamaha ให้นะครับใน Motor Expo 2025 ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ R9 ราคาเกือบ 500,000 นะครับ ราคานี้แข่งกับใคร คู่แข่งตอนนี้มีไหม 500,000 แต่ถ้าเผื่อคุณเหมือนกับเมื่อก่อนอยากได้ R6 ใช่ไหม ตอนนี้ R6 มีแต่มือ 2 แล้ว แล้วถ้า R1 คิดว่าแพงไป แล้วก็ไม่อยากได้ R1 มือ 2 ใช่ไหมครับ อยากได้รถใหม่ ก็ R9 เนี่ย เป็นซุปเปอร์ไบค์ได้นะครับ ที่ผมดูเนี่ย สีสวยนะ ไอขาวแดงเนี่ยที่ผมดูมา แต่ต้องบอกว่าคือขี่อ่ะ เน้นขี่คนเดียวนะ แล้วคนอ่ะเล็งซื้อไปลงสนามก็เยอะนะครับ ที่ได้ยินมา แต่ก้มนะ ก้มเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ไอช่วงตัวเนี่ยยาวอยู่นะครับ ก็คือเน้นขี่ความเร็วสูง เน้นขี่ลงสนาม ถ้าคุณเอามาใช้ในเมืองเนี่ยไม่น่าสบายนะครับ แต่คลัตช์ก็ไม่ถึงกับว่าแข็งนะครับครับคลัตช์ก็จะนิ่งกลางๆนะครับ แต่concern คืออะไรรู้ไหมเบาะเว้ย <laughs> ถ้าโอเค ถ้าคุณขี่ซูเปอร์สปอร์ตมาอยู่แล้วเนี่ย โอเคมันก็ feel เดียวกันนะครับ แต่จะบอกเลยว่าถ้าใครเหมือนกับ โอ้ยอยากได้ซูเปอร์ไบค์ใช่ป่ะ เนี่ยเอามาเที่ยวนะ อยากให้มีแบบคนซ้อนไปเที่ยว ผมบอกเลยนะ <laughs> แม่งใหญ่เท่าฝ่ามือเองนะครับ แม่งบอกเลยไม่สบายนะครับ เบาะคนขี่ก็ต้องไปแต่งไปใส่เจลเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เลย R9 แล้วก็ไฮไลท์ที่ผมมองนะ mt07 นะครับ น่าเล่นมาก ๆ เลยปี 2025 แต่แม่งมาโคตรช้าเลยอ่ะ คือใช่ไหม 2025 เนี่ย ที่อื่นในโลกอ่ะ กลางปีเขาก็แบบได้ขี่กันแล้ว นี่ โอ้โห กว่าจะมาเข้านี่เข้าสิ้นปีนะ ช้าไปปีหนึ่งเลยนะครับ ก็ตัวออโต้นะ YAMT เนี่ย ผมชอบนะ ผมก็เล็งไว้อยู่นะครับ เนี่ย ใครคิดว่าเอ้ย ไม่นี้อ่ะตัวธรรมดาก็มีนะครับ เนี่ย เปลี่ยนใช่ไหมหน้าจอ ถ้าตัวธรรมดาก็มี Assist Slipper Clutch ไอโช้คหัวกับช่วงล่างแก้แล้วนะครับ Clutch ให้ของดีๆ ทุกอย่างมาเทียบกับสู้กับ 650 ของยี่ห้ออื่นในคลาสเดียวกันนี่คือถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเปิดราคามาเนี่ย 300,000 ต้นๆเนี่ย คือบอกเลยว่าใครซื้อไปก่อนน้อยใจไหม <laughs> แต่ถ้าถามพี่ปอนะ ผมก็บอกว่า ผมชอบออโต้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้เลยนะครับ ผมให้เร็วสุดคือ ปลายปี 2026 เลยนะครับ กว่าของแต่งจะมาครบ กว่า map จะมาเนี่ย เพราะผมลองมากี่รุ่นแล้ว เวลา gen ใหม่มา ยิ่งถ้าเป็นออโต้เนี่ย โอ้โห map มานานมากนะครับ เหมือนกันสายซ้อนก็ เบาะก็ไม่ค่อยสบายนะ คือมันต่างกับรุ่นเก่าไม่ค่อยเยอะนะครับ เบาะคนซ้อนเนี่ย แต่ถ้าขี่คนเดียวขี่ใช้งานในเมืองผมบอกเลย MT07 นี่คือสนุกมากๆ รถมันเล็กคล่องตัว แล้วยิ่งมี YAMT ก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ โอเค ก็ไฮไลท์ที่ Yamaha ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ